พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเสน่ห์ของอาหารหลายๆเมนูนะครับก็อยู่ที่ความหลากหลายของตัวเนื้อสัมผัสตัวรสหรือว่าส่วนประกอบนั่นเองนะครับในวันนี้นะครับผมจึงมีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์เมนูที่มีความหลากหลายหลากหลายในเรื่องของชนิดของส่วนประกอบหลากหลายในเรื่องของไส้หลากหลายในเรื่องของรสชาติในเรื่องของเนื้อสัมผัสนะครับเพื่อให้เป็นเมนูที่ขอเรียกว่าเมนูรวมรสรวมอร่อยเมนูของผมในวันนี้จะรวมอะไรไว้ด้วยกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ ของว่างง่ายๆให้คุณผู้ชมได้รับประทานได้เลยทั้งวันและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นของว่างที่มีประโยชน์ด้วยครับนั่นก็คือถั่วทรงเครื่องอบเชยเลิศรสครับผมใช้อบเชยนะครับประมาณ3/4ช้อนชาครับแล้วก็ใช้ขิงป่นนะครับ เศษ1/4ช้อนชาครับแล้วก็ลูกจันทน์นะฮะอีกเศษ1/8ช้อนชา ต้องบอกว่า เครื่องเทศเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอบเชยขิงหรือว่าลูกจันทน์ก็ล้วนเป็นเครื่องเทศที่มีคุณค่าทางโภชนาการทั้งนั้นนะครับจึงทำให้ ถั่วของเราเนี่ย มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นครับเวลาที่ผสมกันนะครับผมก็จะได้กลิ่นหอมจากเครื่องเทศทั้ง3อย่างด้วยเกลือก็ใส่ไปประมาณ3/4ช้อนชาครับ คนให้เข้ากันครับ เวลาที่คุณผู้ชมใช้เครื่องเทศเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแนะนำเลยครับว่าเราควรจะเก็บในตู้ที่มิดชิดไม่โดนแสงนะครับจะทำให้เครื่องเทศของเราเนี่ยมีความหอมที่ยาวนานครับ น้ำตาลทรายนะครับเราใช้ทั้งหมด3ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับหลังจากนั้นพลก็ตีไข่ขาว1ฟองนะครับหรือประมาณ30กรัมให้มีลักษณะเป็นฟองครับ หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วลิสงดิบเม็ดมะม่วงดิบ และก็ขาไก่ลงไปครับ เคล้าให้ไข่ขาวเคลือบทั่วๆดีแล้วจึงค่อยๆโรยเครื่องเทศที่เราพักไว้ลงไป ตักส่วนประกอบทั้งหมดลงบนถาดอบที่รองด้วยกระดาษไขหรือกระดาษซิลิโคนกันติดครับเกลี่ยให้ส่วนผสมกระจายทั่วๆดี นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 นาทีครับ 15 นาทีแล้วเราก็นำออกมาจากเตาอบครับตอนนี้ยังร้อนๆอยู่นะครับเราตักออกมาใส่ในภาชนะอีกภาชนะหนึ่งซึ่งไม่ร้อนครับเพื่อให้ถั่วของเราเนี่ยอุณหภูมิลดลงเร็วขึ้นครับ พักถั่วทรงเครื่องของเราให้เย็นลงครับพอเราพักให้เย็นลงแล้วนะครับนี่ถั่วของเราก็จะมีความกรอบขึ้นนะครับระหว่างที่ยังไม่เย็นสนิทเนี่ยครับมันอาจจะยังนุ่มๆอยู่นะฮะหลังจากนั้นเราถึงใส่ผลไม้แห้งรวมลงไปครับ แล้วก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับเท่านี้พลก็มีถั่วทรงเครื่องอบเชยเลิศรสให้เป็นของว่างทานเวลาที่หิวได้แล้วครับ พาสต้าในซุปแฮมและผักรวมครับสำหรับตัวเส้นนะครับพลจะใช้เส้นที่มีชื่อว่าฟาฟาเล่ครับฟาฟาเล่เนี่ยมีความหมายถึงผีเสื้อครับคุณผู้ชมลองดูสิฮะเห็นไหมฮะมันจะเป็นรูปคล้ายๆโบบางคนก็นึกว่าเอ๊ะเป็นโบหรือเปล่าจริงๆแล้วความตั้งใจของคนอิตาเลียนที่เขาตั้งชื่อนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเส้นนี้มีลักษณะคล้ายๆกับผีเสื้อครับที่พลเลือกเส้นตัวนี้นะครับเนื่องจากว่ารับประทานง่ายครับเวลาที่เราใช้ พาสต้าที่เป็นเส้นยาวๆอาจจะรับประทานยากนะครับผมใช้เส้นพาสต้านะครับทั้งหมด 70 กรัมครับ แล้วพอน้ำของเราเดือดดีแล้วใส่เกลือลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วยเส้น ต้มให้ได้ระดับออเดนเต้นะครับนั่นก็คือใช้เวลาทั้งหมด 12 นาทีครับ ในระหว่างที่เราต้มเส้นพาสต้านะครับเนยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปในหม้อน้ำมันรำข้าวนะครับ1ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับ พอละลายดีแล้วนะครับ แครอทครับผมเซเลอรี่ครับ หอมใหญ่ มันฝรั่งครับ ปรุงรสด้วยเกลือครับ พริกไทย ผัดผักนะครับประมาณ 5 นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปครับ ใส่แป้งนะครับสาลีอเนกประสงค์ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ผัดให้แป้งเคลือบตัวผักนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่นมตามลงไปครับ ใบกระวาน2ใบครับผม เอาละครับพอเริ่มเดือดนะฮะใส่พาสเล่นะครับผมใช้เป็นพาสเล่แห้งก็ได้ครับประมาณ1ช้อนชาครับ เส้นพาสต้าของเราได้ระดับ al dente แล้วนะครับผมจะนำออกมาแล้วล้างด้วยน้ำเย็นครับ แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับกลับมาดูที่ตัวซุปของเรานะครับสำหรับตัวซุปนะครับ เราจะเคี่ยวจนมันฝรั่งสุกนะฮะ พอมันฝรั่งสุกดีแล้วนะครับเราก็จะนำใบกระวานออกครับ ผมยกซุปออกจากความร้อนก่อนนะครับ ตักซุปนะครับประมาณ1ถ้วยครับแล้วก็นำมาปั่นครับ ปั่นให้เนียนดีนะครับแล้วเราก็เทกลับไปผสมกับซุปในหม้อครับ นำกลับไปตั้งไฟอีกครั้งครับใส่หมูแฮมลงไปครับ แล้วก็ปรุงครั้งสุดท้ายครับด้วยเกลือ พริกไทยครับ คนให้เข้ากันดีนะครับนำออกจากความร้อนครับผมแล้วเราก็ใส่เส้นพาสต้าที่เราพักไว้ลงไปครับ คนให้เข้ากันนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับพาสต้าในซุปแฮมและผักรวมสูตรนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถรับประทานเป็นซุปหรือจะรับประทานเป็นอาหารจานหลักในวันที่เราอยากทานอะไรเบาๆก็ได้นะครับสุดท้ายก็โรยด้วยปาปริก้าอีกเล็กน้อย เรียบร้อยแล้วครับ มาทำซูชิกันครับผมจะทำฟูโตมากิฟูโตมากิเนี่ยนะครับเป็นซูชิที่คำใหญ่นิดนึงเนื่องจากคำว่าฟูโตะเนี่ยมีความหมายว่าหนาหรือว่าใหญ่ปกติแล้วนะครับฟูโตมากิเนี่ยจะมีไส้ถึง7ชนิดด้วยกันแต่เวลาที่คุณผู้ชมทำเองอยากจะมีมากกว่าน้อยกว่าไม่ว่ากันนะครับแต่ตัวเลข7เนี่ยมาจากที่ว่าที่ญี่ปุ่นมีเทพนะครับถึง7องค์ด้วยกันนะครับตัวเลข7ก็เลยมีความหมายดีๆสำหรับคนญี่ปุ่นครับเอาละก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันก่อนละกันผมใช้ข้าวสารญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดครับ ล้างจนข้าวมีลักษณะที่สะอาดดีนะครับ แล้วเราก็กรองครับ กรองสะเด็ดน้ำนะครับ ใส่ข้าวลงในหม้อครับแล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดครับ พักข้าวไว้ 20 นาทีนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำปรุงข้าวซูชิกันดีกว่าครับสำหรับน้ำปรุงข้าวซูชินะครับผมใช้น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือ นำไปเข้าไมโครเวฟให้พออุ่นดีแล้วก็คนให้ละลายพักให้เย็นลงครับ พอเราแช่ข้าวครบ 20 นาทีนะครับ ลองสังเกตดูเมล็ดข้าวจะมีสีขาวทึบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำข้าวมาตั้งไฟครับ เวลาที่เราหุงข้าวนะฮะ หุงข้าวญี่ปุ่น โดยเฉพาะข้าวที่เราทำซูชิเนี่ยครับ เพื่อการที่เราจะให้ข้าวของเราสุกทั่วกันดีนะครับ หม้อที่เราใช้เนี่ยมีความสำคัญมากๆ อย่างหม้อที่ผมใช้เนี่ยนะครับ เป็นสเตนเลสเนื้อดีเลย แล้วก็มีโครงสร้างหนาถึง 5 ชั้น นั่นก็คือทำให้กระจายความร้อนได้ดี ดังนั้นนะครับ ข้าวของเราทุกส่วนจะสุกเท่ากันดีนะครับ เอาละครับ เราก็คอยให้ตัวน้ำของเราเดือดดีนะครับ พอหลังจากที่น้ำเดือด ผมก็จะปิดฝาแล้วก็ลดไฟลงต่ำหุงข้าวเป็นเวลา 12 นาทีครับ ข้าวของเราครบ 12 นาทีนะครับ เปิดขึ้นมานะฮะ เห็นไหมครับ ข้าวจะสุกดี ให้เราปิดฝานะครับ เร่งไฟ 1 ครั้ง แล้วก็ปิดไฟทันทีครับ เราจะพักข้าวต่อในหม้ออีก 10 นาทีนะครับ เพื่อให้ความร้อนละอุอยู่ในนั้น แล้วข้าวสุกทั่วกันดีครับ ครบ 10 นาทีแล้วนะครับ เราเกลี่ยข้าวให้ทั่วๆนะฮะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ข้าวจะค่อนข้างแห้งนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่ใส่น้ำปรุงรสลงไปครับ น้ำปรุงรสซูชิจะต้องเย็นนะครับ เมื่อเราปรุงน้ำข้าวซูชิแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาครับ รีบพัดข้าวให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับ เพื่อที่ว่าข้าวจะไม่แฉะครับ สำหรับน้ำซุปดาชิเย็น ผมใช้น้ำ 400 มิลลิลิตรต้มกับผงดาชิ มิริน และก็โชยุ พอเดือดแล้วนะครับ คนก็นำออกมาพักให้เย็นลงครับ สำหรับแครอทเนี่ยครับ ผมจะหั่นเป็นแท่งๆครับผม น้ำดาชิเราต้องเย็นจัดๆนะครับ พอพักให้เย็นลงแล้วนะครับ ผมยังใส่น้ำแข็งลงไปเพิ่มด้วยครับ เวลาต้มปวยเล้งนะฮะ ให้เราเอาก้านลงก่อนครับ เพราะก้านจะเป็นส่วนที่สุกยากกว่านะครับ พอเขานุ่มนะครับ เขาจะค่อยๆกดตัวลงไปได้เองครับ แล้วก็ค่อยเอาใบลงครับ พอนุ่มดีแล้วเราก็ตักขึ้นจากน้ำร้อนครับ แช่ลงไปในดาชิเย็นครับ แครอทเราก็จะใส่ลงไปต้มครับ สำหรับแครอทนะครับ เราก็ต้มประมาณ 2 นาทีครับ แล้วเราก็ตักขึ้นมาใส่ลงในดาชิเย็นเช่นเดียวกันครับ เราก็แช่ไว้ในน้ำซุปดาชิเย็นนะครับ ให้ผักของเราเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยครับ ส่วนประกอบต่อไปของเรานะครับ จะเป็นเห็ดปรุงรสทำไม่ยากเลยครับ ผมนำเห็ดหอมแห้งที่แช่ในน้ำจนนุ่มแล้ว ซอยบางๆ มาใส่รวมเข้ากับน้ำ 100 มิลลิลิตร ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง มิริน 2 ช้อนโต๊ะ และโชยุ 2 ช้อนโต๊ะ นำไปตั้งไฟ แล้วค่อยๆเคี่ยวจนน้ำปรุงรสระเหย พักเห็ดให้เย็นลงครับ ตอนนี้แครอทของเรานะฮะก็มีรสชาติที่อร่อยแล้วก็ตักขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน ส่วนผักปวยเล้งของเรานะครับนี่นะฮะ เราหั่นปลายตรงที่แข็งๆทิ้งนะครับวางบนเสื่อซูชิครับ เรียบร้อยแล้วครับเราก็พักไว้นะฮะส่วนประกอบอื่นก็จะมีแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีปูอัดนะครับแล้วก็ไข่หวานไข่หวานเราเคยทำในรายการแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปดูรายการเก่าๆได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็จะเป็นปลาป่นปรุงรสนะครับหลายๆคนที่ทานฟูโตมากิคงจะเห็นนะฮะว่า เป็นปลาที่เป็นผงสีส้มๆชมพูชมพูนะครับภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเดนบุนะครับเป็นปลาป่นปรุงรสเอาละครับตอนนี้องค์ประกอบทุกอย่างพร้อมแล้วเราห่อกันเลยดีกว่าครับ แผ่นสาหร่ายนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ข้าวลงไปแล้วครับเกลี่ยข้าวให้ทั่วครับผม เสิร์ฟฟูโตมากิกับขิงดองนะครับแล้วก็โชยุครับเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นเมนูซูชิที่รวมรสรวมความอร่อยไว้อย่างแท้จริงฟูโตมากิครับ เมนูสุดท้ายนะครับก็ยังคงมากับรสชาติที่แตกต่างหลายๆรสอยู่ดีนะครับผมจะทำ monkey bread ครับ monkey bread ก็คือ ขนมปังหลายๆก้อนนะครับมาติดกันครับซึ่งในแต่ละก้อนผมก็จะทำให้มีรสชาติเป็นรสที่แตกต่างกันไปนะครับที่สำคัญในตัวเนื้อขนมปังนะครับเราจะมีส่วนประกอบของมะกอกเขียวด้วยนะครับเรามาเริ่มต้นจากการใส่น้ำอุ่นนะครับลงไปในเครื่องผสมอาหารครับ เราใช้ยีสต์ทั้งหมด2ช้อนชาครับ โรยลงไปที่ผิวหน้านะฮะ น้ำตาลนิดนึงฮะน้ำตาลเป็นอาหารของยีสต์นะครับประมาณสักครึ่งช้อนชาก็ได้แล้วครับ ใส่ยีสต์ใส่น้ำตาลแล้วนะครับเดินเครื่องเบาๆครับ แค่นี้ครับแล้วเราก็พักไว้ประมาณ5นาทีนะครับอันนี้เป็นแป้งนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับไม่จำเป็นต้องใช้แป้งขนมปังนะครับแล้วเราก็ใส่เกลือลงไป2ช้อนชาครับ คนให้เกลือกระจายกระจายทั่วตัวแป้งนะครับ ระหว่างที่เรายังคอยตัวยีสต์อยู่นะครับเราก็จะมาเตรียมมะกอกครับผมจะใส่มะกอกลงไปในเนื้อขนมปังนะฮะมะกอกที่จะใส่วันนี้เป็นมะกอกเขียวนะครับหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะมะกอกเขียวกับมะกอกดำแตกต่างกันอย่างไรหนอนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นมะกอกชนิดเดียวกันนี่แหละครับเพียงแต่ว่ามะกอกเขียวเนี่ยจะเก็บจากต้นตอนที่ยังไม่ได้สุกดีมะกอกดำสีเข้มกว่าก็คือเก็บจากต้นตอนที่สุกกว่านั่นเองครับ ส่วนประกอบต่อมานะฮะที่เราต้องใส่ลงไปน้ำมันครับผมการใส่น้ำมันรำข้าวนะฮะลงในตัวแป้งขนมปังของเรานะครับเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยข้อเด่นของเขาก็คือว่า เขาไม่มีกลิ่นครับดังนั้นจึงทำให้กลิ่นของส่วนประกอบต่างๆที่เราใส่ลงไปหรือว่าเคลือบอยู่บนขนมปังของเราเนี่ยนะครับชูรสชูกลิ่นเหล่านั้นได้อย่างดีที่สำคัญการใส่น้ำมันรำข้าวลงไปยังทำให้เราได้สารธรรมชาติ original ที่มีอยู่สูงในน้ำมันรำข้าวอีกด้วยนะครับเราใช้น้ำมันรำข้าวทั้งหมด6ช้อนโต๊ะครับผม หลังจากใส่น้ำมันนะฮะ นี่ครับเราก็จะเดินเครื่องอีกเล็กน้อยครับ ลักษณะนี้แล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปครับแป้งดูเหมือนเยอะนะครับเราจะใส่ลงไปทีละครึ่งก่อนครับ เราเปิดหยุดเปิดหยุดนะครับ พอเข้ากันแล้วนะฮะเราก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปให้หมดเลยครับ มะกอกที่เราเตรียมไว้นะครับ แป้งจับตัวกันดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอามาพักใน โถผสมนะครับ ซึ่งตัวโถผสมเนี่ยครับเราก็ทาน้ำมันไว้เล็กน้อยครับ ปิดฟิล์มนะครับที่ผิวด้านหน้าครับแล้วเราก็นำไปพักไว้ในที่ที่อุ่นๆนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งให้ตัวแป้งของเราเนี่ยขึ้นตัวขึ้นมาอีก1เท่าครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นเยอะด้วยฮะ เอาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องใช้แป้งนวลครับใช้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปั้นแป้งแต่ละก้อนนะครับให้เป็นทรงกลมครับ น้ำมันนะครับเราทาที่พิมพ์เล็กน้อยครับ สำหรับแต่ละลูกนะฮะวันนี้ผมมีพาสเล่มีดิวนะครับหรือผักชีลาวมีชีสพาร์มาซานมีถั่วอัลมอนด์เราสับๆนะครับแล้วก็มีปาปริก้านะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะแบ่งออกมาเป็นสัก5กลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็มาคลุกอย่างหนึ่งนะครับทาน้ำมันบางๆนะครับ สุดท้ายเราก็จัดลงในพิมพ์ของเราครับ ก่อนที่จะนำเข้าเตาอบนะครับเดี๋ยวผมจะคลุมด้วยพลาสติกนะครับแล้วไปไว้ในที่ที่อุ่นๆให้เขาขึ้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณ20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงครับ เอาละครับนี่นะฮะก็ ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับตอนนี้เตาอบพร้อมแล้ว175องศาครับ Monkey Bread หรือขนมปังลิงของเรานะครับ เข้าอบเป็นเวลา40นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือขนมปังลิงแสนซนของพลนะครับที่เราสามารถวางไว้กลางโต๊ะอาหารใครอยากจะทานรสชาติไหนก็เด็ดไปได้เลยครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
รับประทานอาหารนะครับให้ครบรสอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องครบทุกหมวดหมู่ด้วยครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วกลับมาพบกับพลพรรคนักปรุงได้ใหม่นะครับในวันพุธและพฤหัสบดีสัปดาห์หน้านะครับเวลา 11 นาฬิกาวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ